น้ำเปล่าคือสิ่งที่ง่ายที่สุดแต่มีประโยชน์ที่สุด แต่รู้ไหมคะว่าการดื่มน้ำให้ถูกเวลาจะช่วยให้ร่างกายทำงานดีขึ้นหลายเท่า วันนี้เราจะมาแชร์ช่วงเวลาทองที่ควรดื่มน้ำในแต่ละวันดื่มให้ถูกจิบน้ำให้เป็น แค่เปลี่ยนเวลานิดเดียวสุขภาพก็ดีขึ้นได้ เวลาที่หนึ่ง หลังตื่นนอนทันที หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกา ตอนตื่นนอนร่างกายขาดน้ำจากการนอนดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด และช่วยให้ระบบขับถ่ายเริ่มทำงานได้ดีขึ้น เวลาที่สอง สามสิบนาทีก่อนมื้ออาหารช่วยให้ระบบย่อยอาหารพร้อม กินช้าลงอิ่มง่ายขึ้นเหมาะกับคนควบคุมน้ำหนัก เวลาที่สาม ก่อนดื่มกาแฟหรือชาลดความเป็นกรดในกระเพาะ และป้องกันไม่ให้ร่างกายขาดน้ำจากคาเฟอีน เวลาที่สี่ ก่อนออกกำลังกาย สิบห้าถึงสามสิบ นาที จิบน้ำระหว่างออกกำลังกายด้วยนะคะ เวลาที่ห้า ก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงดื่มเล็กน้อยให้ชุ่มชื้นไม่ต้องลุกเข้าห้องน้ำกลางคืน อย่าดื่มแค่ตอนกระหายนะคะดื่มให้ถูกเวลาแล้วสุขภาพจะดีขึ้นแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เลยนะคะ